นะฮะมีอาการปวดบริเวณของส้นเท้าเนาะเนี่ยตำแหน่งส้นเท้าที่เจ็บเยอะๆตรงเนี้ยคือตรงนี้เลยนะ ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเวลากดตรงนี้จะมีการเจ็บค่อนข้างเยอะหรือว่าเวลาคนไข้ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยแล้วก็ย่ำลงจากเตียงลงพื้นครั้งแรกเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บแป๊บขึ้นมาเลย หรือว่าบางครั้งเนี่ยนั่งนานๆแล้วก็ลุกยืนแล้วก็เหยียบลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บหลังจากนั้นเดินเดินไปมันก็จะค่อยๆเบาลง แต่ว่าพวกนี้มันจะสัมพันธ์กับเวลาเดินนานๆยืนนานๆก็ทำให้มีการเจ็บมากขึ้น ปัญหาตรงนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากปัญหาคือพังผืดฝ่าเท้าอักเสบนะครับมาดูตรงนี้เลยนะ ปัญหาพวกนี้พังผืดฝ่าเท้าอักเสบคืออะไรก็คือว่าตรงนี้ตรงบริเวณของส้นเท้าตรงนี้ที่คนไข้เจ็บตรงนี้มันจะเป็นที่ยึดเกาะของพังผืดตรงนี้ที่เรียกเป็น plantar fascia นะครับตรงนี้นะตรงนี้ซึ่งเวลาถ้าเกิดสมมติว่าคนไข้เนี่ยพออายุมากขึ้น แล้วก็มีการยืนนานๆเดินนานๆหรือว่าเดินไกลๆเนี่ยแล้วก็เท้าเนี่ยมันจะสัมผัสกับพื้นตลอดเวลาพอสัมผัสกับพื้นตลอดเวลาปุ๊บเนี่ยนั้นไม่เกิดการอักเสบหรือว่ามีการฉีกขาดของพังผืดฝ่าเท้าตรงนี้ได้นะครับ พอมีการอักเสบหรือว่ามีการฉีกขาดคนไข้ก็จะมีการเจ็บมากเวลา ย่ำลงเตียงเพราะเวลาย่ำลงเตียงปุ๊บเนี่ยคือเอ็นที่มีการอักเสบและฉีกขาดเนี่ยพอเราเหยียบลงไปปุ๊บเนี่ยมันมีการ stretch หรือว่ามีการยืดของเส้นเอ็นไอ้ตรงเนี้ยพังผืดตรงนี้ออกมา ก็เลยทำให้มีการเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับนั่นแนวทางในการรักษาเลยนะ อันที่หนึ่งก็คือถ้าเกิดมันมีอักเสบเยอะปวดเยอะเราก็จะฉีดยาลดอักเสบเนี่ยเข้าไปตรงตำแหน่งที่มีการอักเสบตรงนี้นะครับ อันที่หนึ่งคือฉีดยา อันที่สองคือทานยาแก้ปวดนะครับ ปวดก็ทานไม่ปวดไม่ต้องทาน อันที่สามเนี่ยสำคัญละก็คือการปรับพฤติกรรมเนาะ เพราะถ้าเกิดเราต้องยืนนานๆเดินนานๆมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะต้องไอ้หนึ่งก็คือใส่รองเท้าที่มันหนาๆนะครับรองเท้าเนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดใส่รองเท้าแตะธรรมดาบางๆอันส้นเท้ามันก็จะสัมผัสกับพื้นมาก ก็ทำให้มีการกดแล้วก็เจ็บเยอะนะครับ อันที่สองคือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่ต้องใส่ที่พยุงตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณของส้นเท้า ก็คือว่าหลักการคือว่าตรงนี้มันจะเป็นลม พอเป็นลมปุ๊บเนี่ยเวลาคนไข้เหยียบเข้ามาปุ๊บตรงลมเนี่ยมันก็จะทำให้ดันเนี่ยลมเนี่ยขึ้นมาตรงช่องนี้ ถ้าพอยกขาขึ้นมาลมก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับว่าเป็นส้นเท้าตรงนี้กับตรงนี้มันกันไว้ไม่ให้มันกระแทกพื้นนะครับ นะอันที่หนึ่งคือฉีดยาทานยา ใส่ที่พยุง อันที่สามคือถ้าเกิดใครน้ำหนักเยอะนะสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะๆก็ต้องไปลดน้ำหนักด้วยเพราะน้ำหนักเยอะก็จะมีผลต่อบริเวณของส้นเท้าได้นะครับ อันต่อมาคือการฝึกยืดเนาะฝึกยืดเอ็นร้อยหวายเพราะว่าการยืดเอ็นร้อยหวายก็จะอาจจะช่วยในการยืดทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะใช้วิธีการก็คือยกขาแล้วยันกับกำแพงแล้วโน้มตัวไปด้านหน้า ก็ลดการตึงตัวของเอ็นร้อยหวายก็จะช่วยได้นะครับเนาะซึ่งพวกนี้การรักษาพวกนี้นะจะใช้ระยะเวลาในการรักษานานนิดหนึ่งนะการรักษาในส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 7-8 เดือนเลยแหละนะนั้นแล้วก็อยู่ในบ้านก็ควรจะต้องใส่รองเท้าด้วยนะไปซื้อรองเท้าที่มันพื้นนิ่มใส่นะครับเนาะถ้าเกิดรองเท้าที่พื้นที่ดีก็คือที่มันเป็น memory foam จะดีมากนะครับนะ